สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ โดยที่เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในเทอมที่สองเนี่ยนะ ครูถือว่าเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าก็คือเรื่องที่สามที่เราต้องเรียนนะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรในคลิปนี้ก็คือเราจะมาเรียนเรื่องบุคคลสำคัญต่อชาติไทยนั่นเองนะคะ ใครที่จะมาเป็นบุคคลสำคัญของชาติไทยในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ โดยคลิปนี้ก็คือในหลวงรัชกาลที่ห้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเนื้อหาอะไรที่เราต้องรู้บ้างนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนถึงข้อมูลหรือว่าพระกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือใคร ก็คือพระมหากษัตริย์องค์ที่ห้าของราชวงศ์จักรีนั่นเองนะคะ ก็คือกษัตริย์ไทยในรัตนโกสินทร์เนี่ยจะมีอยู่สิบพระองค์ใช่ไหมอย่างที่เรารู้นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ครูเอามาให้ดูก็คือรัชกาลที่ห้านะคะ หรือว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะมารู้ว่าคนที่จะเป็นบุคคลสำคัญต่อชาติเนี่ยเขาต้องเคยสร้างคุณประโยชน์สร้างประโยชน์อะไรให้กับชาติไว้บ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ ทีนี้ครูจะให้ดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญของรัชกาลที่ห้าหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง สิ่งแรกเลย พระกรณียกิจคือผลงานที่พระองค์ทำหรือว่าประโยชน์ที่พระองค์ทำต่อประเทศชาตินั่นเองนะคะ ข้อแรกเลยก็คือการเลิกทาสนะคะ พระองค์เนี่ยได้มีการเลิกทาสให้ทุกคนเนี่ยให้ทุกคนในประเทศเนี่ยเป็นอิสระไม่ต้องไปเป็นเขาเรียกง่ายๆว่าไปเป็นข้ารับใช้ใครละ ไม่ต้องเป็นคนรับใช้ของเรือนนี้ไม่ต้องไปมีเจ้านายอื่นๆละอะไรเงี้ยสามารถออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปได้เลย สามารถมาสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนทาสเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะอยู่สุขสบายหรือว่าอยู่อย่างมีปกครองได้เนี่ยเราต้องมีคนมาซื้อตัวเราไป ถ้าสมมติครูเจนเป็นทาสในเมื่อก่อนใช่ไหมคะ ต้องมีคนเอาเงินนะคะ หรือว่าเอาเบี้ยเนี่ย เอาเบี้ย สมัยก่อนเขาเรียกเบี้ยเนาะ แต่ว่าปัจจุบันเขาเรียกว่าเงินนะคะ มาซื้อตัวครูเจนไป ซื้อไปไหน ซื้อให้ไปทำงานในบ้าน ซื้อให้ไปเป็นค่ารับใช้ในบ้านนั่นเอง แต่รห้าเนี่ยท่านคิดว่าทุกคนเนี่ยควรมีเสรีภาพในการใช้ชีวิต เดี๋ยวครูเจนขออนุญาตเลื่อนนะคะ รห้าเนี่ยคิดว่าทุกคนควรจะมีเสรีภาพในการใช้ชีวิตใช่ไหมคะลูก ควรจะมีชีวิตเป็นของตนเองนั่นเองนะคะ ก็เลยให้ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยในรัชกาลของรห้าเนี่ย เลิกทาสไปเลยไม่ต้องมีทาสละไปใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครถ้าไม่เต็มใจนะคะ แต่ว่า ในในส่วนนี้เนี่ยถ้าใครยังต้องการให้ซื้อตัวอยู่ เขาก็ยังมีการซื้อขายใช่ไหมคะ แต่เมื่อครบอายุของทาสเนี่ยก็ต้องออกจากการเป็นทาสแล้วก็เป็นปุถุชนคนทั่วไปนั่นเองนะคะ เขาเลิกทาสเมื่อไหร่ก็คือ สองพันสี่ร้อยสิบหก นะคะ ก็ลองเอา สองร้อยห้า หกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบ สองพันสี่ร้อยสิบหก ว่าเหลือกี่ปี ก็คือเลิกช่วงนั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมาพระองค์ทำอะไรอีก ส่วนที่สองนะคะ พระองค์ได้จัดตั้งธนาคาร ทุกวันนี้เนี่ยธนาคารเยอะมากเลยในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นกสิกรนะคะ ไทยพาณิชย์ หรือว่ากรุงเทพ กรุงศรี หรือว่า หลายๆนะคะ ธกสก็มีใช่ไหมคะ แต่ที่เอามาคืออะไร คือ รัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่จัดตั้งธนาคารขึ้น ง่ายๆว่าเป็นมีธนาคารครั้งแรกในรัชกาลที่ห้านั่นเองนะคะ รัชกาลที่ห้าเนี่ยได้ตั้งธนาคารแรกขึ้นก็คือแบงก์สยามกัมมาจล นะคะ ชื่อธนาคารชื่อแรกเลยของประเทศไทยคือแบงก์สยามกัมมาจลนั่นเองนะคะ หรือว่าในปัจจุบันก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเอง แต่เมื่อก่อนจะเป็นแบงก์สยามกัมมาจลนะคะ ที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ ภาพนี้นะคะก็คือภาพของธนาคารในสมัยก่อนนั่นเองนะคะ ปัจจุบันได้พัฒนามาเป็นธนาคารไทยพาณิชย์สีม่วงนะคะ ถ้าใครจำได้เนาะ ไทยพาณิชย์จะเป็นสีม่วงนะคะ ต่อมานอกจากตั้งธนาคารแล้วยังมีการตั้งโรงเรียน ที่เรามีโรงเรียนทุกวันนี้นะคะ มันเริ่มมาจากการที่ในหลวงรห้าเนี่ยได้จัดตั้งโรงเรียนขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ โรงเรียนขึ้นเป็นครั้งแรกก็คือเป็นโรงเรียนรัฐบาลหรือว่าเป็นโรงเรียนหลวงนั่นเองนะคะ ให้ประชาชนได้เข้าไปเรียนในนั้น ซึ่งเขาได้สร้างเป็นโรงเรียนวัดนะคะ หรือที่วัด มหันพาราม นะคะ หรือมหันนภารามนี่แหละนะคะ ก็คือจัดตั้งมาได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปีแล้วนั่นเองนะคะเนาะ เมื่อก่อนเราจะมีโรงเรียนวัดเยอะนะคะ จะให้ส่วนมากจะให้พระสงฆ์เป็นคนสอนนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นไงคะ พระสงฆ์ก็ยังมีสอนบ้างถ้าเป็นมหาลัยสงฆ์ มหาจุฬาลงกรณ์แบบนี้นะคะ แต่ปัจจุบันก็จะใช้ครูเป็นคนสอนในโรงเรียนแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาได้ตั้งอะไรไปบ้าง ตั้งโรงเรียน ตั้งธนาคาร ได้เลิกทาสไปละ อย่างที่สี่เลยนะคะ ที่เรามีกันในปัจจุบันเลยคือ สร้างทางรถไฟและนำรถไฟมาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ก็คือในรัชกาลที่ห้านะคะ พระองค์ได้โปรดให้สร้างทางรถไฟสายแรกก็คือ กรุงเทพมหานครไป นครราชสีมาหรือเส้นทางโคราชกรุงเทพนี่แหละเนาะ พูดให้เข้าใจง่ายนะคะ สายแรกคือกรุงเทพนครราชสีมา จำไว้ให้ดีนะคะ เผื่อมีการออกข้อสอบหรือว่าเผื่อมีอยู่ในแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ และคนที่สร้างให้มีรถไฟเป็นครั้งแรกก็คือในรัชกาลที่ห้า หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือผลงานโดดเด่นของท่านเลย หรือว่าเป็น เอ่อ เป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาตินั่นเองนะคะ ต่อมา จะตั้งโรงเรียนไปละ จะตั้งธนาคารไปละ มีรถไฟครั้งแรกไปละนะคะ ทีนี้มีโรงพยาบาลครั้งแรกบ้าง โรงพยาบาลครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ย คือโรงพยาบาลศิริราชนะคะทุกคน โรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทย คือโรงพยาบาลศิริราช สร้างโดยชาวไทยเลยนะคะ แล้วก็ให้คนเนี่ยได้เข้าไปพักในไปพักไปรักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งนี้ เหมือนรูปนี้นะคะ โดยโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะให้พักได้แค่ประมาณ ห้าสิบ คน แต่ปัจจุบันเป็นไงคะ สามารถบรรจุได้หลายพันคน หรือถึงหมื่นคนเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลมันมีการขยาย มีการปรับปรุงพัฒนาขึ้น ถ้าเมื่อก่อนโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังสร้างจากไม้อยู่เลย เห็นไหมคะ มีการแจกจ่ายยาปกติ มีหมอรักษาโรคปกติ แต่ว่าแพทย์ แพทย์เนี่ย การทางการแพทย์เนี่ยอาจไม่ได้ทันสมัยเท่าปัจจุบัน ไม่ได้มีเครื่องมือทางทางการแพทย์ที่ทันสมัยเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะคะ แต่ให้จำไว้ว่าเรามีโรงพยาบาลครั้งแรกในรัชกาลที่ห้า ชื่อโรงพยาบาลว่าโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายแล้วที่เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือมีสาธารณูปโภคที่ดีนะคะ มีสาธารณูปโภคที่ดีก็คือมีการ พระองค์เนี่ยต้องการให้มีการใช้น้ำที่สะอาด มีการใช้น้ำที่ ใช้ทันเวลา มีการสร้างท่อประปาไปยังหมู่บ้านต่างๆ แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือในรัชกาลที่ห้าเนี่ยได้พัฒนาให้ให้มีการทำน้ำประปาขึ้นเป็นครั้งแรก เห็นไหมคะ จะสังเกตว่าที่ครูเอามาเนี่ยทุกอย่างจะเป็นครั้งแรก แทบจะทุก ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็คือภาพ ที่เป็นเอ่อ การทำน้ำประปาที่แจกจ่ายตามหมู่บ้านต่างๆ ชุมชนของครูเจนยังเป็นลักษณะนี้อยู่นะคะ ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ จะเป็นสร้างด้วยปูนนี่นี่แหละนะคะลูกเนี่ย เห็นไหมคะ จะเป็นการสร้างน้ำประปาบ้านใครยังมีอยู่บ้างเอ่ย บ้านครูเจนยังมีอยู่นะคะ เพื่อที่จะได้แจกจ่ายน้ำให้ทั่วถึงและมีการคัดกรอง มีการกรองน้ำให้สะอาดนั่นเองนะคะ ประชาชนที่ดื่มน้ำไปเนี่ยจะได้ไม่เป็นโรคหรือว่าเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายละ ถ้าเมื่อก่อนถ้าตอนที่ยังไม่มีประปาใช้อะไรคะลูก ตักน้ำจากคลอง ตักน้ำจากสระ ตักน้ำจากห้วยเลย ซึ่งมันสกปรกมากนะคะ การสร้างประปาขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการกรองน้ำให้สะอาดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปว่าพระองค์ได้ทำอะไรบ้างนะคะ จำหน้ารัชกาลที่ห้าไว้ดีๆนะคะลูกนี่นะคะ พระบรมฉายลักษณ์ก็คือแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ ท่านเป็นผู้ที่มีความสำคัญต่อชาติยังไงคือ ท่านเป็นคนแรกที่ยกเลิกทาสในประเทศไทย ไม่ต้องมีคนรับใช้ในประเทศไทยละ ทุกคนเสมอภาคกัน ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่ากันนั่นเอง สอง มีการตั้งธนาคารแห่งแรก ธนาคารแห่งนั้นคือชื่อว่าสยามกัมมาจลหรือปัจจุบันคือ คืออะไรลูก ไทยพาณิชย์นะคะ สาม คือมีการตั้งโรงเรียนหลวงหรือโรงเรียนรัฐบาลแห่งแรกที่วัดอะไรลูก มหันใช่ไหม มหันพารามใช่ไหมคะ ข้อที่สี่คือมีการตั้งโรงพยาบาลให้ประชาชนที่ป่วยเนี่ยได้ไปรักษาตัว โรงพยาบาลแห่งแรกของไทยชื่อว่าโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ห้ามีการสร้างถนนสร้างทางรถไฟนะคะ รถไฟสายแรกของประเทศไทยคือ รถไฟสายกรุงเทพมา นครราชสีมา แล้วก็นครราชสีมาไปกรุงเทพ นี่คือสายแรกนะคะ และข้อที่หกนะคะ คือการสร้างน้ำประปา สร้างทำประปาแจกจ่ายตามหมู่บ้านเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วย ทุกอย่างที่ครูเจนเอามาทั้งหกข้อ คือ คุณประโยชน์ที่ท่านได้ทำให้แก่ประเทศไทย ทุกท่านเนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญพัฒนาขึ้นมากๆ ทั้งมีโรงพยาบาลเยอะขึ้น มีการตั้งโรงเรียน มี ธนาคาร มีรถไฟ มีการประปา แสดงให้เห็นว่าการมีสิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนในประเทศไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และประเทศได้พัฒนาขึ้น ให้เทียบทันกับชาติต่างๆในสมัยนั้น เห็นไหมคะ นอกจากนี้เนี่ยพระองค์ก็ยังได้ไปศึกษาในต่างประเทศ ได้จัดตั้งสิ่งที่เป็นครั้งแรกเยอะเลยนะคะ ได้ มีการเปลี่ยนการปกครอง มีเทศเทศาภิบาลพวกนี้นะคะที่นอกเหนือจาก หก ข้อนี้อีกนะ ซึ่งเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะ จะเห็นว่าบุคคลสำคัญเนี่ยคือคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับไทย และเป็นคนที่มีความโดดเด่น มีผลงานโดดเด่นนั่นเองนะคะ ในนี้มีใบงานให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนักเรียนอย่าลืมไปทำใบงานเพื่อที่จะเป็นความรู้เสริมให้กับเรานั่นเองนะคะ วันนี้ครูเจนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ